ปีนี้งามงามเจ้าใบแมงลัก
อืม
เหมาะใส่แกงนอเนาะ อืม
หมกแมงห้องเหรอ
<laughs> สุดยอดพี่น้อง ใส่หน่อยไปรุ่นนี้เจ้ากินกำลังเหมาะ ร่วนกว่าหวานพี่น้อง
อืม
อือหือ
อืม
อืม นัวน้ำนัวเหมาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวังป่ายสู้คู่สู้คนครับผม
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปลายเจ้ามาเนอะเจ้ามาเนอะเจ้าวันนี้เจ้า เมนูแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เมนูอย่างนะบ่แม็ก
ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่พี่น้อง
ตีนมาทั้งสวนเอ้ยไม่ใช่
โอ้ ตีน
<laughs> ตีนมาทั้งเล้า <laughs> ผักมาทั้งสวนตีนมาทั้งเล้าเจ้า
เต็มตีนเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่มามามาจะน่าจะเต็มเหมือนกันพี่น้อง
อื มมาอย่ารีรอพี่น้องเขามีบักแตงวันว่าจากสวนคุณถนอมเนาะ ปะเทาอันนี้กับ
เบิ่งเส้นน้ำจีนหมดนะพี่น้องเอ้ยครับพี่
บาวแม็ก ก็ปลูกเองเจ้าใบอัน ใบแมงลักเนาะพี่น้อง
เบิ่งเลย
สดๆหอมๆเลยค่ะ มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกัน
เอาคำแรกแห้งมันครับผม
โอ้สิบักแตง ปะโถ เบิดแล้ว
อื
<laughs> อืม
ม พี่แบบ
เออสาวออมใส่เส้นมึงดู
มึงนะ
โอ้ยเส้นก็กำลังเด็ด น้อง อืม อืมหอม
สุดๆ
หอมผักอ๋อค่ะ
กินใกล้ไหม มึงครับ
อืม
อืม
แตงหวานๆพี่น้อง
กำลังพอดีกินใกล้
กรอบกรอบ มันร่อนออกพี่น้องเอ้ย อืม อืม
อืม
กำลังแซ่บเลยเจ้า
หลักเนาะ
อืม
นัว
ช้อนใหม่เจ้า อืม
มา
เหมาะเหมาะเหมาะพี่น้อง อืม อืมหอมแขก
อืม
เยี่ยม หวานจ้วกจ้วกเลย โอ้ระวังเข้าตานะที่รักเลย
เอาไง
อืม อืมหอมใบแมงลักขนาด จุกๆเลยพี่น้อง ไม่อั้น อืม
อืมหมักแดงเขาก็มี
อร่อยนะ แตงกวาน ของแขกกวานพี่น้อง
อืม
อืม <laughs> เปื่อยลุยเอาเบิด ลุยกระดูกออกเลย
ตั้งพอดีเนาะ
กำลังแสบเจ้าเปื่อยกว่านี้กับบะล้ำพี่น้อง
อืม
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 ไม่รู้นะ อืม
ยำกระดูกมันใช่ป่ะ
อืม
มาเลย
เส้นขนมจีนนี่เมาเมาเลยนะพี่น้อง
อืม
เค็งเลย ลูกเดือดก็มีพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้ใดมักเผ็ด
ลูกโดดกับมีป่ะ ชอบป่ะ โอ้
มือนี่ไงบ่เนี่ย
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม
อืม อืม สุดยอดเลย
อืม เกาหลีสไตล์พี่น้องฮุบเส้นพี่น้อง
อืมเส้นมือพี่เบิด ขออนุญาตเด้อเส้นพี่น้อง เห็นช่วงใต้
อืม
พี่ตีนเอา นะ
ใส่เดี๋ยวลายพี่น้องพักอันเฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง ปีนี้งามงามเจ้าใบแมงลัก
อืม
เหมาะใส่แกงนอเนาะ อืม
หมกแมงห้องว่ะ
สุดยอดพี่น้อง ใส่หน่อยเป็นรุ่นนี้เจ้ากินกำลังเหมาะ ล้วนกว่าหวานพี่น้อง
อืม
อือหือ
อืม
อืม นัวน้ำนัวเหมาะ ผักกรอบดีดีเจ้า
น้ำยาแม่ปลาออม
อืม ใส่ทุกอย่างที่อยากกินพี่น้องยาปลาอีหลี จับใส่ทุกอย่าง
ลงในหลัก
เอา ปัดท่อ
อืม เชื่อ
กล้ามน้ำแข็งเหรอ
อืม
หยอดมันงามๆเลย
บ่ค่อยแข็งหรอกมันมันงาม
งามผล
อ่อนอยู่
อือหือ
อืม ก็ขึ้นดีครับ
อือหือ
ขึ้นขนาดเลย
อืม
อืม อืม
ได้แดดได้ฝนดีดี มันมักแดด
อืม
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 เส้นเนี่ยพี่น้องโอ้ย
คุณนะ
ปาด
อืม
มันสีพี่น้องเส้นตรงยาวๆเนี่ย อืม
จะนั่งจะเต็ม
เด็ด เด็ดบอกเลยคำเดียวเจ้า
อืม
อืม ปัดโท สุดยอด
ฐานนี่ประมาณสามกิโล
ไก่ก็โลแล้วขนมจีนโลครึ่งเนี่ย
อืม
สองโลมันน้ำอีก <laughs> กินให้อิ่มพี่น้อง กินของแสบต้องกินให้มันอิ่ม
อืม
อือหือ
คุณนะ
ให้กินเองแซ่บๆพี่น้องหมอยย้อยๆเจ้า
อื ม
อืม
ลูกโดด
แซ่บไม่ถูกโดด
อืม
อืม
เฮียข้างเฮียข้าง อืม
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 อืม อรรถรสมันอยู่ตรงนี้พี่น้องต้องได้ใส่ ใส่ตีนไก่กินแซ่บ แบบไร้กระดูกเนี่ยอร่อยเจ้า
มันมีกระดูกมั้ย
มันเหมาะสำหรับน้ำยาป่าตีนไก่เนาะพี่น้อง
อืม
ได้มารุ่นนี้บ่ป้อใหญ่เจ้าแต่เป็นไก่อ่อนหมดเน้อ หม้อพี่น้อง กินไก่อ่อนบักแก่ซ่ากิน อืม อือบอกแม็กแสบนัวขนาด
อืม
หอมแขกหวานหวาน
อืม
อือหือ
เต็มตีนพี่น้องเลย
เหมาะ
อืม
อืม โอ้ขึ้นจมูก
อืม หัวหอมเรียบร้อยแล้ว ขึ้นดีไปยังอ่ะ
โอ้
อืม
อืม กินได้ดีพี่น้องหัวหอม ประโยชน์หลายเจ้า
อืม
สมุนไพรพื้นบ้านเนาะ
อืม หวานเหมือนกัน
ไปฮอตน้อยแย่มาพูดเดียวนะว่าแม่
อืม
อืม นุ่มๆเลยพี่น้อง
อืม
แซ่บ สุดยอด
อืม
นัววันนี้นัวมาก
เชื่อ
กินเยอะๆเจ้าอันนี้
จองมุมเสร็จเอา อืม
อืม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามก็ไลค์ก็แชร์ให้กันนะเจ้าหน้าทุกช่องทางเจ้า
อืม
อือหืออร่อย ผักสดๆงามๆเลยพี่น้อง อยากกินนั่น หมกหน่อไม้นะ
อืม
อืม โอ้ กินไปแต่แซ่บแท้บ้าแม็กก็ได้
อืมใช่
อืม
ตีนนัวเนาะ
กำลังเหมาะพี่น้อง บ่หยาบเจ้า
อืม
โอ้กรอบดีแท้ เอาเหลือมเพชรแล้วเจ้าพี่น้องเอ้ย กินให้ลูกโดดพี่น้อง
อืม จบจับจบจับ อืม อืม
ผักก็แซ่บแซ่บ เรากินหมดได้ไงเนี่ยเยอะมากนะ
อืม
แน่นอนแน่นอน เอ้ยบะแม็ก บ่ยอมแพ้เลย
เบรกกำลังพอดี
ขอกินนี่ ตักใส่องค์ลุงนี่เนาะ
โอ้
ฟินหยุดไม่อยู่เลยพี่น้อง
ปลาถอ
อืม แซ่บ อืม
โอ้
ปลาพี่น้อง โอ้ขึ้น หอมแดงก็ขึ้นตาพี่น้องโอ้ย
โอ้โห อืม
อืม ปลาบาแม็กสู้
แซ่บขนาดเดิน
ๆ
อืม
รอบเดียวร่อนเลยพี่น้องเอ้ย นะ พอใหญ่ตาสวดมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เยอะเลยนะ
อื้อหือ น้องลิซ่า
อืม
สวัสดีก้าก่อน
อืม
ลิซ่าสวัสดีค่ะ ซ่ามาใกล้หอมไก่ลูก
อืมอืม
อือหือสุดยอดเลยวันนี้ อิ่มแต่ ผักสวนครัวกันลายเจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะเจ้าทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าติดตามเฮาสองเฮาสองคนทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าเนอ โอ้บ่าวแม็กก็แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ขอบคุณทุกคนที่กดอัน อ่าพิมพ์มาให้กำลังใจเฮาสองคนทั้งทุกๆคนนะเจ้าถ้าบ่าวแม็กกับสาวอ้อมว่างก็สิกดติดตามให้ได้มากที่สุดเนาะเจ้าเนาะ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลากันไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ